โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> เปลี่ยนเทอร์โบนะครับ อยู่ไม่ได้ครับห้องเดิม อืดครับ62สู้ลมไม่ไหวครับ บ่ายพวกมันยาวด้วยไง60แรงอยู่แล้วครับ โบเดิมๆท่อแล้วได้ยังบ้างแรงอยู่แล้วคันพ่มไปดิ เปลี่ยนครับเดี๋ยวรอช่างมาอีกสักพักหนึ่ง ของช่างกี้นะครับ ที่ผมไปท่ายของพี่ผมอะคัน62คันนู้นแหละสเต็ปเดียวกัน ยังไงมาดูอีกทีนึงครับ <laughs> อยู่ไม่ได้ต้องเปลี่ยน เพิ่มความแรงหน่อย กินน้ำมันด้วยครับเดิมๆแต่ก็อยู่ที่เราขับไปแหละจะดูอีกทีว่าเปลี่ยนโบมาว่ามันเป็นยังไงบ้าง จะต้องไปลองวันนี้มีพอดีงาน แต่ก็ออกสายๆลองเปลี่ยนเทอร์โบก่อน <coughs> เมื่อมันจะไม่สบาย เดี๋ยวไปดูคันพี่ผมว่าทำอะไรหลายอย่างครับ เปลี่ยนหม้อน้ำมีเนียมด้วย เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง โอเคครับผม รอสักแป๊บ
ไม่ได้ ฝาวาล์วต้องปล่อย
โอเคครับ มาแล้ว
นะ ใส่เสียบเข้าไปในฝานี่ ไม่ใช่ฝาวาล์วบอกฝาวาล์วเอาเข็มขัดเข้าไปในใส่ฝาวาล์วก่อน เออ เอาแล้วแค่นั้น เอามาเข้าไปมิ่นๆเลยเดี๋ยวมึงยิงไม่ได้เดี๋ยวมึงเลื่อนไม่ได้
เนี่ยแรงแน่นอน <laughs> แรงแน่นอนทุกคน
อย่างนี้รับประกัน
เดี๋ยวผมข้อเบอร์ช่างไว้ให้ครับ ใครสนใจ เปลี่ยนสปริงด้วย สปริงของเขาเองนะ เดี๋ยวเปลี่ยนคันนู้นด้วยผมอะ เปลี่ยนแล้วครับเทอร์โบ ตอนนั้นที่ไปถ่ายคันพี่ผมมาแล้ว6ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ใส่กล่อง
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
เดี๋ยวไปลองนะครับ มีที่ลองพอดี
เลื่อน
โอเคครับ ใส่เสร็จแล้ว
ยก
เดี๋ยวรอวัดบูทหน่อย
ไม่ยกอ่ะ
คึมๆครับวันนี้
เปิด ไปโชว์เลย
จึ๊บ
นี่แหละแล้วก็ติดโดยที่ไม่ต้องแกะ
เนี่ยติดเต็มเลยเนี่ย ท่อ3 นิ้ว
แม็กดีไซเนอร์ ระบบมาตรวัด เขาเอาให้เอาไว้หลังนี้เนี่ยเขาไอ้เขาว่าอ่านเขาที่ วางไว้ข้างหลัง
พี่เดี๋ยวข้อพ่อเอาตรงๆได้ไหม ปัดแมงนุ้ยหน่อย ผมชอบตรงๆ <laughs> โอเคครับ
อืมอืมอืม
ลองดูกัน จะวัดบูธหน่อยครับ
ชื่อคุณได้
เหมือนของรถพี่ผมเลยคันนี้ เต็ปเดียวกัน
นี่แล้วนะ ทำไม
สายระบายจากพัดลม
มาครับมาดูกัน ติดแล้ว สนใจ ทักไปได้ครับ ที่เฟซ ช่างกี้เอง ดูฟังเสียงครับ เดี๋ยวผมต่อไปติดพัดลมหน้าอีกแบบของพี่ผม กันไว้ครับความร้อนเรื่องความร้อนเรื่องลงอะไรประมาณนี้ ท่อตรงสวยมากครับ เพิ่มความแรงครับผม <laughs> เดี๋ยวโกโปรยังไม่ได้ชาร์จไว้ เสียงหวีดมาก
พูดติดไวมากอะ
มาดูครับดูกัน
ครับ
สุดยอด
รู้ติดไว เมื่อกี้เอาขวดน้ำมาราดไอ้น้ำมันเครื่องที่มันอยู่ค้างอยู่แข็งใต้
เดี๋ยวไปลองกัน
ขวดน้ำมันอยู่แค่
ครับผมถึงนานแล้วไอพี่ผมลองอยู่ ดูครับดูควัน เมื่อกี้ไปตรงนู้นลมๆไม่มีโลดเลยทุกคนเกซี่ไปสบายเลย ดูครับให้พี่ผมลอง04ครับปาก44หรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่เคย โอเคได้พี่ผมลองก่อน น่ามันจะล่มหัวมุมนู้นก็หัวมุมนู้นครับ ไปรอบ2,000นี้ทุกคน ไปนิ่มดีจังโห ห้องเดิมแล้วไปพ่มไปเกซ่าอย่างเดียวแล้วเมื่อกี้ตรงนู้นอะไม่ได้เอาโกโปรมาครับอยู่บ้านไม่ได้ชาร์จไว้ นี่ปั้นทำแล้วอันนี้ก็เนียวครับอันนี้ลมที่ผมมาปั้นนะ4ไลท์ครับอันนี้ ถ้ามัน5ไลท์มันลงถนนด้วยอันนี้ที่พ่อผมทำ ลอง
ถ้าต้องแข่ง
โอเคครับมาแล้ว ดีจังเลยมีคนขับให้ <laughs> ถ่ายคลิป ให้พี่ผมขับให้ครับ นี่เราบอกว่าแรงกว่านี้เขาอยู่ไปได้แน่นอนเนี่ย <laughs> ครับรถโลดยังไปสบายโอ้ทำเดิมๆผมเรียบร้อยครับต้องจอดเกียร์ซ้ำอย่างเดียว แล้วใบผมต่อด้วยนะที่ผมทำคลิปไปต่ออะ แล้วยางเดิมด้วยครับ คันนี้หนักหน้าด้วยขาหน้า ไปนิ่มๆครับเนี้ยไม่ต้องเร่งมาก ดูครับดูคันเข้าลึกดีจัง เป็นไง
โอ้มันต้องแบบนี้พี่
<laughs>
2,100
200
ใช่ไปผมขับแค่2,000เองอะ
เครื่อง 2,100 วางห่างเลย แรงก็ผมเยอะ
แสดงว่าพี่สี่
จะทำไงอ่ะ
เปลี่ยนได้
ค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่าไหร่
ไม่เดี๋ยวผม
ต้องเปลี่ยนแล้ว
ก็ ถ้าอย่างเงี้ยประหยัดน้ำมันเลยเพราะว่าเล่นแค่
สบายแล้ว
โอเคครับเสร็จแล้ว
เพราะผมเคยเคลมโบทิ้งกันแล้ว
เดี๋ยวพี่บอกเบอร์หน่อย
087ครับ7185682ครับ
โอเคครับผมแรงแน่
สวัสดีครับพี่
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม <laughs> อยากทำโทรไปได้ครับผม อูชังกี้โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ